เรื่องวิญญาณวิหารเสาตกน้ำมัน มีวัดร้างแห่งหนึ่งที่ถูกทอดทิ้งมานานนับสิบปี วัดนี้มีชื่อเสียงว่าเป็นสถานที่เฮี้ยนที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปย่างกราย ด้วยเหตุผลที่ว่าวัดนี้มีเสาตกน้ำมันอยู่ตรงกลางวิหาร เสานั้นมีคราบน้ำมันสีดำๆซึมออกมาอยู่ตลอดเวลา ไม่เคยแห้งเลยแม้ แต่ในช่วงหน้าร้อนที่สุดของปีคนในหมู่บ้านเชื่อกันว่าเสาตกน้ำมันนี้ มีความเกี่ยวข้องกับวิญญาณของอดีตเจ้าอาวาสที่ถูกฆาตกรรมอย่างทารุณในวิหารนี้ มีคำกล่าวว่าท่านเจ้าอาวาสถูกสังหารด้วยมีดสับศีรษะจนขาด และเลือดของท่านได้ซึมลงไปในเสากลายเป็นน้ำมันที่ไหลออกมาไม่หยุดหย่อน เมื่อคืนวันเพ็ญมาถึง กลุ่มวัยรุ่นในหมู่บ้านที่ไม่เชื่อเรื่องผีสางได้ท้าทายกันว่า จะเข้าไปในวัดร้างนั้น และสัมผัสเสาตกน้ำมันเพื่อพิสูจน์ว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลังจากที่พวกเขาเข้าไปในวัดภายในวิหารมืดสนิท มีเพียงแสงจันทร์ที่ส่องผ่านช่องว่างในหลังคาที่ทรุดโทรมลง พวกเขายืนล้อมเสาตกน้ำมันนั้นจ้องมองคราบน้ำมันที่ซึมออกมาอย่างช้าๆ ทันใดนั้นหนึ่งในกลุ่มก็รู้สึกได้ถึงความเย็นเฉียบที่ไหลผ่านไปที่คอ ขณะที่ความเย็นเฉียบนั้นยังคงแผ่กระจายทั่วคอ หัวใจของเขาก็เริ่มเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ เขาพยายามหันไปมองเพื่อนๆแต่พบว่าใบหน้าของแต่ละคนเริ่มเปลี่ยนไป จากความสนุกสนานกลายเป็นความหวาดกลัวอย่างเห็นได้ชัด เสียงหัวเราะค่อยๆเลือนหายไป เหลือเพียงเสียงหายใจหนักๆที่ดังท่ามกลางความเงียบสงัด พอแล้วกลับกันเถอะ หนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นพูดขึ้นแต่ไม่มีใครขยับตัวทุกคนยังคงจ้องมองเสาตกน้ำมันด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสยองขวัญ แล้วจู่ๆเสียงกระซิบเบาๆก็ดังขึ้นรอบตัวพวกเขา เสียงนั้นไม่ได้ดังมาจากคนในกลุ่ม แต่กลับฟังเหมือนมาจากทุกทิศทาง อยากลองดีใช่ไหม เสียงนั้นแผ่วเบาแต่หนักแน่นฟังดูเหมือนเสียงผู้เฒ่าผู้แก่ที่เต็มไปด้วยความเครียดแค้นหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นที่ยืนใกล้เสาที่สุด เขารู้สึกถึงความเย็นที่เริ่มเปลี่ยนเป็นความหนาวสั่นสะท้านไปทั้งตัว มือของเขาเริ่มสั่นขณะที่เขาพยายามจะพูดออกมา แต่คำพูดกลับติดอยู่ในลำคอเขาพยายามหันหลังกลับ เพื่อออกจากวิหารแต่ก็รู้สึกว่าขาของเขาหนักอึ้งเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น ทันใดนั้นเองน้ำมันสีดำที่เคยซึมออกมาอย่างช้าๆ ก็เริ่มพุ่งออกมาจากเสาอย่างรุนแรงมันไหลล้นลงมาบนพื้นรอบๆเสา สร้างแอ่งน้ำมันที่ค่อยๆขยายตัวออกไปเรื่อยๆ จนทำให้พวกวัยรุ่นต้องก้าวถอยหลังอย่างรวดเร็ว แต่แล้วสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น น้ำมันนั้นไม่เพียงแต่ไหลออกมาอย่างรวดเร็วเท่านั้น มันยังกลายเป็นรูปร่างเหมือนมนุษย์ที่ค่อยๆลุกขึ้นจากแอ่งน้ำมัน เงารูปมนุษย์ที่ไม่มีศีรษะนั้นยืนตรงขึ้นมา จีวรของเขาถูกเคลือบไปด้วยคราบน้ำมันสีดำสนิท และที่คอของเขายังคงมีคราบเลือดสีแดงสดที่ไหลไม่หยุดหย่อน เสียงหัวเราะที่เริ่มเบาๆ กลายเป็นเสียงกรีดร้องอย่างบ้าคลั่ง เมื่อพวกวัยรุ่นเห็นสิ่งที่ยืนอยู่ตรงหน้า พวกเขาพยายามหนีออกจากวิหาร แต่ขาของพวกเขากลับไม่ขยับบางคนก็ลื่นล้มลงบนพื้นน้ำมันที่เหนียวเหนอะ เงาร่างนั้นยกมือขึ้นอย่างช้าๆ ราวกับจะจับพวกเขาไว้ แต่ก่อนที่มือของมันจะถึงตัวพวกเขาความมืดก็ค่อยๆแผ่คลุมทั่ววิหาร จนไม่มีใครสามารถเห็นอะไรได้อีก แต่แล้วทุกอย่างก็กลับมาเป็นปกติอีกครั้ง พวกเขาพบว่าตัวเองยืนอยู่หน้าวัดร้างข้างนอกวิหาร เสียงนกร้องและลมที่พัดผ่านต้นไม้กลับมาอีกครั้ง แต่มันไม่ใช่ความสงบที่พวกเขารู้สึก ความหวาดกลัวยังคงฝังแน่นในจิตใจของพวกเขา พวกเขามองหน้ากันอย่างงงงวยไม่มีใครพูดอะไรออกมา แต่ในใจของแต่ละคนรู้ดีว่า สิ่งที่พวกเขาได้เผชิญมานั้นไม่ใช่เพียงความฝันหรือจินตนาการ แต่เป็นความจริงที่น่าสะพรึงกลัวที่ไม่มีวันลืมเลือน เมื่อพวกเขาหันกลับไปมองวัดร้างอีกครั้ง เสาตกน้ำมันยังคงอยู่ตรงนั้น น้ำมันสีดำยังคงซึมออกมาอย่างช้าๆ เหมือนกับว่ามันไม่เคยหยุดไหลและในวินาทีนั้น พวกเขาตระหนักได้ว่าพวกเขาไม่ได้หนีรอดจากคำสาปของวัดนี้ แต่กลับถูกมันติดตามไปตลอดชีวิต จากวันนั้นเป็นต้นมาพวกเขาไม่เคยพูดถึงเหตุการณ์ในคืนนั้นอีกเลย ไม่มีใครกล้าเล่าเรื่องนี้ให้คนอื่นฟัง และเมื่อเวลาผ่านไป เรื่องราวของพวกเขาก็กลายเป็นเพียงอีกตำนานหนึ่งของหมู่บ้านที่ถูกเล่าขานต่อไปเรื่อยๆ ว่ามีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งเข้าไปลองดีในวัดร้าง และกลับมาในสภาพที่เหมือนคนบ้าใบ้ แต่ความจริงที่ซ่อนอยู่หลังตำนานนั้นคือพวกเขายังคงถูกคำสาปของวิญญาณเจ้าอาวาสติดตามอยู่ทุกคืน ความเย็นเฉียบที่ไหลผ่านคอเสียงกระซิบเบาๆ และเงาร่างที่ไม่มีศีรษะ ยังคงปรากฏให้พวกเขาเห็นในฝันร้ายที่ไม่มีวันสิ้นสุด